ก็สดชื่นกันไปนะครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพวกเราประสบความสำเร็จ สี่ วันกันเข้าไปแล้วครับ ยินดีกับ เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีกับ เอฟ ซี ในภัตตาคารหรูด้วยละกันครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับเมนูหลัก ห้า เมนูครับในค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซิดนีย์การทำประตูเยอะนะครับทางด้านของนะครับเมนูหลักอย่างฟิออเรนติน่าเมนูมั่นใจอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพลาดนะครับสำหรับเมนูเดียวคือหมาป่ากรุงโรม เอ เอส โรมานะครับก็ถือว่าเหลือนักเตะ สิบ คนนะครับทำอะไรทางด้านของแอตเลติกบิลเบาไม่ได้ก็ตกรอบไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับเมนูแก้รอบเช้าครับทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่มานาทีบาปครับก็อัดคู่แข่งไป สอง ประตูศูนย์นะค่ำคืนที่ผ่านมาครับเราประสบความสำเร็จไปถึง สี่ เมนูครับแล้วก็ที่เป็น signature ครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะชุดอัลบั้มสามครับในค่ำคืนที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเดี๋ยวเอาผลงานมาให้รับชมแล้วกัน อ่ะนี่เลยนะครับยินดีครับกับพี่พี่ เอฟ ซี ครับในภัตตาคารหรูด้วยละกันครับส่วนพี่ท่านไหนละกันครับที่อยากมี moment แบบนี้ สิบ ปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบ ตาเห็นไม่เท่าเข้ามาสัมผัสเองครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปครับจะมีคำอธิบายอยู่อ่านทำความเข้าใจครับและกดติดตามกันเข้ามาได้เลยสำหรับช่องทาง TikTok ครับส่วนช่องทางบ้านแดงใต้คลิปวิดีโอครับคลิกกันเข้ามาได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ ส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับหนึ่งทีมราคากล้องประจำค่ำคืน Friday Night แบบนี้ครับให้เราไปที่ทางด้านของเวลาตีสองครึ่งเลยแล้วกันครับในศึกทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าทีมอย่างซังเปาลีครับอันดับที่ สิบห้า ของลีกครับครับคืนวันนี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านนะครับอ่าออฟเฟนไฮม์นั่นเองครับทีมอันดับที่ สิบสาม ของลีกนะครับก็ถือว่าผลงานครับของทั้งคู่ครับอยู่ในโซนตกชั้นด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับทางด้านของเจ้าทีมอย่างซังเปาลีตอนนี้ครับจากผลงานในลีกที่เก็บมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนนนะครับรวมถึงทางด้านของฟอร์มที่ผ่านมาครับซังเปาลีตลอด ห้า เกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการแล้วก็รวมเฉพาะในเกมลีกไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนได้เลยครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานทีมที่แย่มากๆนะครับส่วนในด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านออฟเฟนไฮในเกมเยือนล่าสุดบุกอัดโบคุมครับไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับก็ถือว่านะทำให้นะทางด้านของออฟเฟนไฮม์นะตอนนี้ครับมีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนในเกมลีกนั่นเองนะส่วนทางด้านของผลงานครับในเกมนัดแรกในลีกฤดูกาลนี้เป็นด้านของซังเปาลีครับที่บุกอัดทางด้านของออฟเฟนไฮม์ถึงทีมสองประตูต่อศูนย์ครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทางด้านของเจ้าทีมอย่างซังเปาลีกับเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะสถานเดียวเสมอไหนเสมอกันตัวชายไปครึ่งแถบลาตีสวัสดยกกวนครับต้องบอกเลยครับถ้าวัดกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนครับฟอร์มของทางด้านออฟเฟนไฮม์ครับดีกว่าเยอะครับตลอดเกมเยือนสองนัดที่ผ่านมาในเกมลีกหกเก็บหกคะแนนเต็มเลยนะครับสำหรับทางด้านของออฟเฟนไฮม์ส่วนทางกับทางด้านของซังเปาลีครับที่ล่าสุดเพิ่งแพ้คาบ้านในถิ่นของตัวเองนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ครับกระแสไหลเอียงซังเปาลีก็จริงครับแต่ผมขอสวนกระแสครับค่ำคืนวันนี้ Friday Night ครับโปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างพลิกแพลงครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับวัดใจครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านออฟเฟนไฮม์ครับค่ำคืนวันนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเผลอๆมีสร้าง big surprise ด้วย บุกไปอัดทางด้านของซังเปาลีชำระแค้นในเกมนัดแรกได้อย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจครับอยากไปเติบโตในภัตตาคารเดียวกับผมแล้วกันครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรครับจะมีคำอธิบายอยู่นะครับอ่านตามความเข้าใจครับและกดติดตามกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับช่องทาง TikTok ส่วนช่องทางบ้านแดงใต้คลิปวิดีโอครับคลิกกันเข้ามาได้เลย ผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะครับและวันนี้ครับค่ำคืนวันนี้ Friday Night เราจะประสบความสำเร็จพร้อมนับ ห้า ไปพร้อมๆกันครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ